ก็ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่า เฮ้ยทุกคน เหมือนผมจะเจอเห็ดละ ทุกคนดู ดูดูดู นี่ไงทุกคน เล็ก เจอแล้วเจอแล้วเอาเสียมาหน่อย ทุกคนตะโกนเรียกเพื่อนเล็กนะ เออ ทุกคนดูดอกใหญ่มากสวยมากเลยทุกคน แต่ว่าตอน ตอนนี้เนี่ยมันดูเหมือนมันเริ่มจะค่อมแล้วนะ ก็ถ้ามาเจอเมื่อเช้าเนี่ย ไม่ค่อยเยอะว่ะ แต่ก็ดอกใหญ่อะดอกใหญ่ ทุกคนดู โอ้ทุกคนมีรอยขุดตรงด้านล่างด้วย ตรงนู้นด้วย แต่ว่า
ว่าเพื่อน
ไม่เจอตรงนี้นะ เนี่ย
เฮ้ยมันขึ้นตรงหินเลยนะ
ทุกคนดูเพื่อนเล็กมาแล้วนะ ก็มาเจอแล้ว
อ๋อนี่เนี่ย เหมือนจะมาช้าไปอีกแล้วนะแต่ดีนะที่เรายังเจออยู่
เออ ถ้ามาไวกว่านี้น่าจะได้
เฮ้ย
เฮ้ยทุกคนใครอะ
อะไร
อะไรครับ
มึงมาคุยให้กูทำไม เฮ้ย
ใคร
ใครวะ
ทุกคนใครไม่รู้อ่ะ ถึงมีดไหม
ไอ้คนใครกัน อะไรวะอยู่ดีมาบอกเห็นเหรอ
เออ
งงเลย
เห็ดอะไรพวกผมเจอนะ สวัสดีครับผมไรเฟิลนะครับทุกคนวันนี้เนี่ยผม ได้มาหาเห็ดกับเพื่อนเล็กนะก็
สวัสดีครับผมเล็กวีเคครับ
ก็ทุกคนก็ที่ผมเนี่ยมาได้ลงคลิปไปหลายวันเนี่ยเนื่องจากว่า
ช่อง
ช่องของผมเนี่ยมีปัญหานะ
มีปัญหา ใช่ครับ
ก็เพื่อนเล็กก็เหมือนกันนะเพื่อนเล็กเนี่ยเป็นไข้ป่านะทุกคน
ใช่ครับทุกคนก็ไม่ได้ลงคลิปหลายวันเลยนะก็วันนี้เราจะมาทำอะไรเพื่อน
จะเราจะไปหาเห็ดกันทุกคน
ใช่ครับ
ช่วงนี้เห็ดออกเยอะมากนะทุกคนใช่
เห็ดออกเจอนะ แถวหมู่บ้านผมเนี่ย ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเนี่ยลองไปหาดูกันว่าจะเจอหรือเปล่า
โอเคก็ ออกเดินทางกันดีกว่าก็ก่อนจะรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดกดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะครับ
ใช่ครับไป ไปกันทุกคน
โอเคทุกคนเดินมา
คือ เห็ดที่หมู่บ้านนี่คือแบบขึ้นเยอะมากเลยนะ ผมเนี่ยก็เพิ่งจะหายดีนะก็เลย ตัดสินใจที่จะมาหาเห็ด ให้เหงื่อเนี่ยได้ท่วมนะ ก็เลยชวนไรเฟิลนะมา
นี่นะทุกคนเพื่อนเล็กนี่ก็ อยากมาออกกำลังกายนะเนื่องจากแบบ
ใช่ครับเป็นไข้
แบบเขาแบบ นอนหลายวันอะนอนโซมอะ
พี่ต้น เหมือนมีรอยเห็ดคนหรือเปล่า
ทุกคนเพื่อนเล็กเจอแล้วหรือเปล่า
ตรงนี้ นี่นะ
ทุกคนดูเหมือนเหมือนรอยขุดเลย ดู
มีรอยขุดนะ
รอยขุด
ใช่ไหม
สงสัยเรามาช้าไปว่ะ
มีเท้าอะไรด้วย หมาเหรอ
เออว่ะเหมือนหมาเลย
น่าใช่ น่าจะมาช้าไปนะ แต่บอกเลยว่าเห็ดเนี่ยขึ้นเยอะนะ
มาช้าไปเลย
ไม่รู้ว่าเราจะเจอหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าจะมีดวงหรือเปล่านะทุกคนวันนี้ ก็วันนี้จะผมเนี่ยจะลงคลิปนี้ให้ดูก่อนนะ เนื่องจากว่า YouTube เนี่ยมันมีปัญหานิดหน่อย แต่ว่าตอนนี้ยังแก้ไม่ได้นะต้องรอเวลา ผมก็จะมาลงคลิปนี้ก็ให้หายคิดถึงกันทุกคน
เดี๋ยวขึ้นไปหาด้านบนดีกว่าไป
ไป
ก็ ไม่ได้แจ้งให้ ท่านผู้ชมฟังนะเพราะว่าผมเนี่ยเป็นไข้หลายวันนะต้องขออภัยด้วยนะ เฮ้ย
ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะทุกคน
เฟิร์น
แถวเนี้ย
ดูเลยวะเนี่ย
ไม่รู้ว่า เผื่อมีสัตว์อะไรอยู่นะ พวกลิ้น จะมีป่ะ
อ่าใช่นะ สัตว์ป่าคุ้มครอง
คนมาได้กันเยอะมากเลยนะทุกคน เขาถือไปเนี่ยบางคนนี่ได้เป็นสิบโลเลยนะ แต่ว่าพวกผมเนี่ย
ตัวจริง
น่าจะมาช้าไปแล้วผมเห็นเขาเนี่ยมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วพวกคนในหมู่บ้านเนี่ย
ส่วนมากเห็นเนี่ยคนชอบหากันตอนคืนนะเพราะว่ามันจะขึ้นช่วงกลางคืน อากาศเย็นๆนะ
แล้วถ้าส่องไฟไปเจอเนี่ยมันจะมองง่ายไง
ก็จะ มองง่ายด้วย เห็ดยังไงก็ผุดขึ้นมา ให้เราเนี่ยเห็นแบบชัดเจนเลย คือผมเนี่ยจะบอกทุกคนเลยนะ ผมเนี่ยได้ กลับมาจาก ลุงที่ผมเนี่ยไปเจอกระต๊อบนะทุกคนในกระต๊อบนะ ลุงคนที่
ไม่มีวี่แววเลยทุกคนไม่รู้ว่า
ผมเนี่ยเดินทางเจอ
ต้องเดินทางไหนนะ ผมเนี่ยก็
ได้ไปเจอลุง
หาไม่ค่อยเป็นนะแต่ว่าอยากลองมาหาดูเพราะว่าตอนนี้ราคามันก็ยัง พอใช้ได้นะ ก็ราคาถือว่าดีอยู่ผมก็เลยจะรีบมาหาแล้วตอนนี้มันเป็นช่วงที่ขึ้นแรกๆถ้าว่านานไปเนี่ยมันจะอาจราคาตกได้นะ ก่อนหน้านั้นเนี่ยผมก็มาหา ได้นิดหน่อยนะไปขายได้ พอ พอ พอใช้อะแล้วก็ได้เก็บไว้กินนิดหน่อย เห็ดโคนเนี่ยอร่อยมากเลยนะทุกคนไม่รู้ว่าทุกคนเนี่ยเคยกินหรือเปล่า เห็ดโคนที่บ้านผมเนี่ยคือมันหวานมากแล้วก็ขามันเนี่ยยังกรอบเลยนะทุกคนแล้วก็หวานมาก ผมนี่ เอาง่ายคือ รักเห็ดเลยนะ แบบ สุดๆเลย อร่อยมากยิ่งแบบทำแบบต้มยำนะทุกคน โคตรอร่อยเลยผมจะบอกให้
ใช่เปิ้ล ต้มยำเห็ดใช่ไหม
ใช่
ป่าแบบนี้มันก็จะหาง่ายหน่อยนะเพราะว่ามันโล่งนะ เวลามองเห็นเนี่ยก็จะเจอเห็ด
ตรงนี้ต้องรีบมาหานะทุกคนเพราะว่า เมื่อคืนเนี่ยฝนตกนะ เห็ดมันอาจจะเน่าได้ ไอ้ที่บานก่อนเนี่ยทุกคนมันจะเน่านะถ้ามันโดนฝน
เน่าไวเลยนะ โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยไล่หาไปเรื่อยๆนะ เจอไม่เจอนะเราค่อยว่ากันอีกทีดีกว่า ไป
โอเค เดี๋ยว ลงไปด้านล่างดีกว่าเดี๋ยวเดินดูเลาะข้างๆเขาไปนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยว เจอวี่แววตรงไหนที่แบบมีสิทธิ์จะขึ้นเนี่ยเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูใหม่นะ ดูทุกคนเหมือนจะเจอ
เหมือนว่าเราจะเจอเห็ดนะ
ไม่มีหัวด้วยเล็กเพื่อน ทุกคนดูมีที่ด้วย
เฮ้ย โหเสียดายมากมีคนขุดไปแล้วอะ
ดูเหมือนมันตอกย้ำนะทุกคนมันทิ้งขาไว้ ที่หัวหลุดนี่มันไม่เอาเลย
เออเนี่ยเฮ้ยเก็บไว้ได้นะ
โหทุกคนดูใหญ่มากเลยนะ
เป็นที่ใหญ่เลยนะน่าจะหลายโลอยู่
แล้วรอยไม่ไหม้เลยดูดิทุกคนยังมีรอยเท้าอยู่เลย เพราะว่าไม่ไหม้เลยอะ
นี่นะ ไหนเพิ่นเอาเสียมมาดิ
โอ้โห ทุกคนคือรอยมันใหญ่มากเลยนะ
ผมได้ดูเผื่อว่าจะมี
ผมว่านั้นน่าจะมีสามโลอะ
มีดอกเล็กๆอยู่ใต้ข้างล่างนะ นี่นะถ้าแบบว่าคนขุดหมดแบบเนี้ยเผื่อๆมันจะขึ้นอีกนะทุกคนเพราะว่า คนเนี่ยเขาขุดกันไม่หมดหรอกนะ ใช่เพื่อน
ใช่ บางทีเนี่ยมันขึ้นตามหลังมา
ใช่ใช่
เขาขุดไม่หมดแล้วมันก็ขึ้นตามมาเนี่ยพวกผมนี่ก็
โอ้หัวหักเลย
อาจจะมาแบบ อาจจะมีดวงนิดหน่อยนะ อาจจะมาเก็บ ที่เขาเหลือทิ้งเอาไว้ก็ได้ แต่ว่ารอยมันเนี่ยมันยังใหม่อยู่นะทุกคนผมว่า กลางคืนเนี่ยอาจจะได้ลุ้นนะ
น่าขุด น่าขุดเมื่อคืนหรือเปล่า ผมดูจากลักษณะน่าขุดเมื่อคืนนะ
ดูทุกคนแบบโอ้โห
ใช่ป่ะ
เสียดายมากเลยทุกคน ใหญ่มากเลยนะ
ไหนบ้านเอง น่าจะขุดเมื่อคืนหรือเปล่า อืม โหแบบขุดเชื้อเห็ดขึ้นมาเลยนะ ใช่ไหม ขุดโหดจัด
ใหญ่มากทุกคน เสียดายเสียดายมากๆเลย
เออมาไม่ทัน
แล้วป่าแถวเนี้ยพวกผมไม่ค่อยจะได้เข้าด้วยนะทุกคน ป่าที่พวกผมเข้าเนี่ย
ทิ้งไว้ดูตาหน้าดอกดอกหนึ่ง
มันไม่มีนะ
ใช่ปะ
ใช่ เหมือนทิ้งไว้
ทิ้งไว้ดูต่างหน้านะ
ทิ้งแบบให้พวกเราเจ็บใจนะทุกคน ทิ้งเอาไว้แบบ ถ้าเอาไปก็เอาไปให้หมดเลยนะ ยังทิ้งเอาไว้ทั้งหัวทั้งขาเลยนะแบบ
มีเจอหวยแล้ว
หัวหลุดแล้วเขาแบบน่าจะทิ้งเอาไว้นะทุกคน
อืมเจอหวยแล้ว ผมว่า
เดี๋ยว
ใต้ดินเนี่ยน่าจะมีนะแต่แค่ว่ายังไม่ขึ้น
ไปหาเดินดูรอบๆตรงนี้นิดหน่อยนะทุกคนเผื่อว่าอาจจะเจอ
ยังไม่
อีกก็เป็นได้นะ เพราะว่าเห็ดเนี่ย
น่าจะหมดละ
บางคนก็เขาก็อาจจะถือกันนะแบบบางคนแบบที่เห็ดบางที่เนี่ยคนเดินผ่านเนี่ยเป็นสิบครั้งนะแต่ว่า ไม่มีใครเจอเลยแต่ว่าถ้าอยู่ดีๆก็เดินมามั่วๆเนี่ยคนเดินมามั่วๆเนี่ยก็อาจจะเจอได้นะ
ฟันเดี๋ยวแยกกันไปหาดีกว่านะ
ได้ ไปทางไหนไปทางนู้นเหรอ
ฮะ
ไปทางนู้นเหรอ
ใช่
เดี๋ยวไปทางนี้นะ โอเคทุกคน ก็เดี๋ยวแยกหากับ เพื่อนเล็กนะก็ให้เพื่อนไปทางให้เพื่อนเล็กไปทางขวาแล้วผมเนี่ยจะเดินดูตรงทางด้านซ้ายนะ
เจ้าของจริงนะเพราะว่า บางทีเราเดินมาเนี่ยเราไม่เจอนะแต่ที่นี่
เจอแต่รอยนะทุกคนก็ ถือว่า น่าเสียดายมากๆเลย ผมคิดว่าไอ้ที่เจอรอยเมื่อกี้เนี่ยผมว่าต่ำๆเนี่ยน่าจะมีสามโลนะ แต่ว่าก็ มาไม่ทันก็ไม่เป็นไร รอบเห็ดเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ที่เดียวนะมันก็มีเยอะแยะ โอ้ทุกคนพูดไปพูดมาเนี่ยก็มาเจอรอยอีกแล้วนะ ดูโอ้โห น่าเสียดายมาก ดูใหม่ๆเลยทุกคน ทุกคนเห็นว่า คือรอยเนี่ยใหม่กิ๊บเลย รอบนี้เนี่ยไม่มีเหลือขาเหลืออะไรให้ดูเลยโอ้โหทุกคนดูโอ้โห ต้องได้เยอะขนาดไหนเนี่ยดูทุกคนได้เยอะมาก รอยเนี่ยใหญ่มากเลย ก็ถ้าได้ยินเสียงรถเนี่ยก็ต้องขออภัยนะเพราะว่ามัน ป่าเนี่ยมันไม่ได้ไกลจากถนนมากเท่าไหร่นะ มันก็จะมีเสียงรถเนี่ยเข้ามาต้องขออภัย ท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับ ไม่เจอนะผมเนี่ยไม่ค่อยได้ไม่เคยมาป่าแถวนี้นะทุกคนผมเนี่ย ไม่อยากจะ หลงทางนะผมว่าผมจะเดินกลับไป ทางเพื่อนเล็กหน่อยนะ ถ้าหลงทางกันเนี่ยมัน ไม่ใช่เรื่องตลกนะทุกคน เพื่อนเล็กไปไหนแล้ว โอเค เดี๋ยว ไปเจอกับเพื่อนเล็กเนี่ยเดี๋ยวผมจะถ่ายดูอีกทีนึงนะแล้วก็จะคุยตกลงกันว่าจะเอายังไงต่อ เพราะว่าเดินมาสักพักเนี่ยยังไม่เจอเลยนะเจอแต่รอยขุดของคนอื่น โอเค คือผมเนี่ยเคยเจอ อยู่ตรงนู้นนะเดินมาสักพักแล้วผมเนี่ยมาตรงที่เห็ดเก่า ของ ผม แต่ก็ไม่ได้มาเนี่ยเป็นปีแล้วนะ ก็ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่า เฮ้ยทุกคน เหมือนผมจะเจอเห็ดละ ทุกคนดู ดูดูดู นี่ไงทุกคน เล็ก เจอแล้วเจอแล้วเอาเสียมาหน่อย ทุกคนตะโกนเรียกเพื่อนเล็กนะเออ คนดูดอกใหญ่มากสวยมากเลยทุกคน แต่ว่าตอน ตอนนี้เนี่ยดูเหมือนมันเริ่มจะค่อมแล้วนะ ก็ถ้ามาเจอเมื่อเช้าเนี่ย ไม่ค่อยเยอะอ่ะแต่ก็ดอกใหญ่อ่ะดอกใหญ่ ทุกคนดู โอ้ทุกคนมีรอยขุดตรงด้านล่างด้วยตรงนู้นด้วย แต่ว่า
ว่าเพื่อน
ไม่เจอตรงนี้นะ เนี่ย
เฮ้ยมันขึ้นตรงหินเลยนะ
ทุกคนดูเพื่อนเล็กมาแล้วนะ ก็มาเจอแล้ว
อ๋อนี่เนี่ย สีอะไร
เอาไงเพื่อน จะขุดเลยเปล่าหรือว่า จะเดินดูรอบๆกันไหม
คุณเลย มีเปล่ารอบๆอาจจะมีนะ
ไม่รู้ว่าเพื่อนมีรอยขุดอยู่ตรงนู้นนะ
เฮ้ยเหมือนมีรอยขุดอยู่ด้านล่าง
เนี่ยทุกคนมีรอยขุดจริงๆนะ
ผมว่า เฮ้ยแล้วมีท่อด้วยนะดูดิ
โดนไฟไหม้ด้วยท่ออะทุกคนดู ไฟไหม้เนี่ยเขาน่าจะทิ้งนะ มาขึ้นตรงท่อเลยนะ
มันจะมีอีกหรือเปล่าหาดูรอบๆดิ
เดี๋ยวลองเดี๋ยว วนๆดูรอบๆหน่อยวะ มองก่อน เสียดายมากเลยมาช้าไปวะ
เหมือนจะมาช้าไปอีกแล้วนะแต่ดีนะที่เรายังเจออยู่
เออ ถ้ามาไวกว่านี้น่าจะได้
ดูดิ เฮ้ย
เฮ้ยทุกคนใครอะ
อะไร
อะไรครับ
มึงมาคุยให้กูทำไม
เฮ้ย
ใคร
ใครวะ
ทุกคนใครไม่รู้อ่ะ ถึงมีดไหม
ไอ้คนใครกัน อะไรวะอยู่ดีมาบอกเห็นเหรอ
เออ
งงเลย
เฮ็ดอะไรพวกผมเจอนะ
เฮ้ยอะไรลุง เพื่อนผมมาเจอก่อน
ผมมาเจอลุงมาอะไรเนี่ย
อยู่ดีมาบอกเห็ดเขาเฉยเลยผมงงไง แล้วก็เจ้ามีดมาฟันพวกผมดูดิ
เออ พวกผมก็ไม่ได้เตรียมมีดมานะทุกคน
เฮ้ย
เฮ้ย
เพื่อนวะ
ทุกคนมันปาหินลุงทำผมทำไมเนี่ย
เอ้า
ทุกคนปาหินใส่ผมเฉยเลย
ลุงก็หลอนบ่เพื่อนระวัง
เออ แล้วแบบเหมือน มันตามพวกเรามาบอกว่าพวกเราเจอเห็ดปุ๊บแม่งมาเลย ทุกคน
ไม่รู้ แล้วก็ปินนุปินหน้าปิดตามาไม่รู้คนแถวบ้านหรือเปล่า
ถือมีดไปด้วย ทุกคนดู ลุงลุงมาทำ กับพวกผมอย่างนี้ทำไมอ่ะ
อยู่ดีมา มาปาหินใส่เฉยเลย
ลุงเจอก่อนยังไงผมเจอ ถ้าลุงเจอก่อนทำไมลุงไม่ขุดไปอ่ะ
ไปไกลๆเลยนะ
คน
งงเลยชวนอยู่ดีมาไล่ผมนะ
เออ
มึงออกไปเลย
ดูทำท่าจะวิ่งเอามีดมาฟัน แต่แล้วตอนนี้ปาหินใส่ผมอีก
ก็ปาหินใส่ ลุงใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มึงออกไปดิ
คนเหมือนลุงแกแม่งจะห่วงขนาดนั้นเลยอยากได้เหรอ
เออ
มึงไปดิ
เพื่อนผมมาเจอก่อนลุงอะไร ลุงหลอดหรือเปล่าเนี่ย เพื่อนลุงแกเป็นไรวะ
กูไม่รู้ว่ะ
อยู่ดีมาบอกเห็ดแกเฉยเลย
แล้วดุด้วยไง
งงเลย แล้วมาทำทรงอยู่ใส่
ลุงทำอย่างนี้ผมแจ้งตำรวจจับนะ ลุงเป็นใครก่อน
ผมเอาเสียมตีเลยนะ
มันมันเขามีมีดป่ะเพื่อน
ดูดิ
เราแค่มาขุดเห็ดนะไม่คิดว่าจะเจออะไรแบบนี้เลยทุกคน
แล้วก็แบบ เอาไงเดี๋ยวเพื่อนเรามีสองคนอ่ะเราไม่ต้องกลัวหรอกเพราะว่า เออ เขามีมีดไงเขาคมกว่า
ใช่ไงแล้วเรามีแบบแค่เสียมไง กะแค่มาขุดเห็ดเพราะว่ามันไม่ได้ไกลจาก ทางสักเท่าไหร่
มึงออกไป
ทุกคนลุงเขาแบบ หวงเห็ดมากเลย
ลุงมาเจอเหรอ
กูมาเจอไว้ตั้งนานแล้ว
แล้วทำไมลุงไม่ขุดไปอ่ะ
เออลุงไม่ขุดไปล่ะ
รู้ว่าไอ้รอยนั่นลุงเป็นคนขุด
ใช่
ลุงโม้เปล่าเนี่ย
เออผมว่าไงลุงมีหลักฐานหรือเปล่า
พวกผมเจอปุ๊บแล้วก็เดินมาเลย ลุงขุดไปเลยลุงอยากได้ลุงขุดไปเลยเพราะผมไม่เอาหรอก
มึงออกไป
ผมผมไม่ละไม่เอาละไปเลย เอาไปแล้วก็ปล่อยพวกผมไป ผมไปหาที่ใหม่ก็ได้
รีบไปเลย
ทุกคนคือแย่มากเลย แบบ
นี่ใส่เสียงนะ คนนี้
กำลังจะขุดเลยเดินมาแบบแย่มากผม
อยู่ดีมาบอกเหตุตัวเองนะดูดิ แล้วก็ปิดหน้าปิดตาลุงเปิดหน้าได้เปล่า ก็หน้าแบบยุงกัดหรือเปล่าลุงแกใส่
ผมว่างั้นนะ
เพราะยุงโคตรเยอะเลย
ยุงเยอะมากเลย
แต่ลุงแกไม่เปิดหน้าแล้วไงประเด็นอะอยากเห็นหน้าไม่รู้ใคร
ถ้าเป็นคนในหมู่บ้านนะ งานนี้นี่
โดนโดน
มิน ต้องมีเอาคืนนะ แต่ว่า
โดนหนัก ไม่รู้ว่าคนที่อื่นมาหรือเปล่า
อืม
ลุงขุดไปเลยเนี่ยลุงขุดไปเลย
ลุงเอาไปเลยผู้ผมไม่เอาละ
เอ้าให้คุยคุยไปดิลุง อ๋อปลาหินใส่เกือบโดนผมแล้วนะไม่แก
ใช่ เกือบโดนผมอะเมื่อกี้ ขุดดิลุงลุงเฝ้าทำไมอะพวกผมไม่ทำอะไรหรอก
รั่ววะ
ไม่รู้อะ ให้ขุดก็ไม่ยอมขุดด้วย
เงียบ
ยืนเฝ้ามองพวกเรา หรือว่า ที่นี่มันก็ไม่มีเจ้าของนะ
ใช่ใช่
เขาจะมาห่วงได้ไงมันไม่ใช่เรื่องนะ โอเคทุกคนตัดใจแล้วนะ
ตัดใจให้ลุงแกไปเถอะไป
กลับ กลับดีกว่า ไม่อยากจะมีเรื่องนะทุกคนแล้วก็
ไปไกลๆเลยนะ
ไม่อยากจะ เสี่ยงด้วยมันไม่คุ้มเสี่ยงนะกับ
ลุงแกบอกใจไกลเลย
เห็ดแค่นิดเดียว
ดูดิ
เอาไปเลยลุงผมไม่สนใจแล้ว
ไปไกลๆเลย
ไปแน่ลุงไปแล้ว อยู่ดีก็มา บอกว่าเหตุตัวเองเฉยเลย
เดี๋ยว ผมว่าผมเนี่ยเจอก่อนนะผมเดินมาเนี่ยยังไม่เจอลุงเลย
ไป เฟิร์นเดี๋ยวพอเราวางแผนดีกว่าไหม แบบ ถ้าเราไปพูดข้างหน้าว่ามีเห็ดแล้วก็ ดูดิว่าแกเนี่ยจะมาหรือเปล่า ถ้าแกมาเดี๋ยว กูจะวิ่งไปขุดเห็ดตรงนั้นแล้วก็หนีเลยต่างคนต่างหนีเลย
น่าสนใจเอาไงไป
เพราะว่าแกเนี่ยกวนตีนมากเลยนะ ต้องเอาคืนหน่อย
โอเคได้แผนแล้วได้
เอาไหม ผมคิดว่าอย่างนั้นนะทุกคนคือ เราเนี่ยจะบอกตรงนี้แล้วนะตรงนี้ก็ได้
เอ้ยตรงรอยเห็ดเนี่ย
บอกว่า เราเนี่ยมาเจอเห็ดนะ แล้วก็ลองดูดิถ้าแก ถ้าแกวิ่งมาแล้วก็ผมเนี่ยจะวิ่ง ไปดูว่า
ถ้าแกยังวิ่งไปอีกเนี่ยแสดงว่าลุงแกเนี่ยมั่วละ
ใช่ ปั่นแล้วล่ะ
ใช่
น่าจะหลอน
แต่ถ้า ไม่วิ่งมาเนี่ยอันนี้ก็ไม่แน่ใจแต่ว่าผมเนี่ยผมว่าผมเจอก่อนนะ
ไม่วิ่งมาไม่เป็นไรเราก็น่ากลับบ้านดีกว่านะ
ใช่
แต่ถ้าแกวิ่งมาเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปแอบขุดเห็ดข้างหลังนะเดี๋ยวให้เฟิร์นเนี่ยตะโกนตรงนี้ลึกดีกว่า
เดี๋ยว เดี๋ยวกูตะโกนแล้วก็มึงอ้อมแอบไว้ก็ได้
เอออ้อ เดี๋ยวก็แอบไป ดูดิว่าแกจะมาป่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวค่อยตะโกนไม่รู้ว่าแกขุดหรือเปล่า
โอเคทุกคนจะหลอกลุงนะว่าเจอตรงนี้นะ เฮ้ยเห็ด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  คนตะโกนไปแล้ว เอ้าทุกคนติดกับเฉยเลย เห็ดลุงอะไรโอ้ทุกคน ลุงแกเดินมาแต่ไกลเลยวิ่งมาเลย ทุกคนลุงแกวิ่งมา เห็ดลุงอะไรเห็ดผม ทุกคน อะไรของลุงเนี่ย
มึงขุดไปทำไม
เห็ดผมผมก็ขุดผมมีสิทธิ์อ่ะ แล้วลุงเห็ดลุงได้ไงอ่ะลุงมาเจอตอนไหน ทุกคนลุงแกแบบ ดุมากเลยผมว่าไม่ใช่แล้วนะ คนปาโดนหัวผมเต็มๆเลยลุงแกแม่งโคตรสุดเลย ดีนะเป็นไม้ โหถ้าเป็นก้อนหินเมื่อกี้นี้หัวแตกชัวร์ทุกคน เมื่อกี้ปาแบบไม้โดนหัวผมเต็มๆเลย
ออกไป
ลุงเห็ด เห็ดลุงได้ไงแล้วลุง เอาเห็ดผมไปหนึ่งอันแล้วยังไม่พอใจเหรอหนึ่งที่แล้วอ่ะ โอเคผมไปละผมไม่ยุ่งกับลุงดีกว่า โอเค ถอยแล้วทุกคนก็ <coughs> สะใจมากเลยทุกคน ลุงติดกับดักของผมกับเพื่อนเล็กนะ ที่จะหลอกล่อให้ลุงเนี่ย มาหาผม แล้วก็จะ แอบไปขุดเห็ดของลุงนะ ก็ทุกคนอย่าดราม่านะผมว่าผมมั่นใจนะว่าเห็ดเนี่ย ไอเห็ดนั่นน่ะผมเป็นคนเจอก่อน แต่ว่าลุงแกเนี่ยดันมา บอกว่าเป็นเห็ดของตัวเองแล้วก็ เอามีดไล่ฟันผมเฉยเลย ไล่ฟันไม่ว่า แบบเอาหินปาด้วยเมื่อกี้เนี่ยปาไม้โดนหัวผมเต็มๆเลย ทุกคนดีนะมันเป็นไม้อ่อนแบบเป็นไม้ที่แก่แล้วนะ มันก็แบบไม่เจ็บเท่าไหร่แต่ถ้าไม่อยากจะคิดเลยถ้าเป็นก้อนหินเนี่ย หัวผมแตกชัวร์ ผม <laughs> โอ้โห โชคดีนะที่เป็นไม้ถ้าเป็นก้อนหินนี่ไม่อยากจะคิดภาพหัวตัวเองเลย โอเคเดี๋ยวไป รวมกับเพื่อนเล็กก่อนดีกว่า ไม่รู้ว่าเพื่อนเล็กเนี่ยถอยออกมายัง ไม่รู้ว่าขุดได้ยัง เล็กเพื่อน เฮ้ยทุกคนเอา
เนี่ย ไม่เจอเพื่อนละ
ได้หรือยัง ทุกคนเพื่อนเล็กได้เห็นมาแล้วดู
ลุงลุงแกน่าจะปวดหัวน่าดูนะ
เฮ้ยเมื่อกี้แม่งปาไม้โดนหัวกูเลยอะ
ใช่เหรอ
เออเต็มเต็มเลยอะดีนะไม่ใช่ก้อนหิน
ดีนะมึงหนีมาได้ เนี่ย วางแผนกันแบบดีเลยนะ ผมว่าน่าจะปวดหัวน่าดู
<laughs> จะสงสารก็ยังไงอยู่นะทุกคน
ก็สงสารนะแต่คือแกแบบป่วนจริง
ลุงไม่ลุงแกไม่น่ามาทำกับพวกผมก่อนนะ
เออ เพราะว่า
ขอพวกผมดีๆพวกผมก็ให้ได้เอาจริง
ให้ละ แต่ป่วนจัดเลยอะอยู่ดีก็มาบอกเห็ดตัวเองขนาด
เออ
เมื่อกี้นะเราแกล้งไปพูดว่าเราเจอเห็ดนะ
วิ่งมาอย่างไวเลยอะ
วิ่งมาอย่างไวเลยผมเห็นแต่ไกลเลย
วิ่งวิ่งถือมีดมาแต่ไกลเลยทุกคนผมเนี่ยต้องถอยเลย
เราบอกเห็ด เราบอกเห็ดแกผมก็งง โดนซะ
และบอกว่าผมขุดไปแล้วด้วยนะทุกคน
ดีนะไปถึงลุงแกไม่ขุด ไม่งั้นเนี่ยไม่ทันแน่ดูรีบขุดแบบขาเนี่ยได้ไม่ยาวเลยนะทุกคน เจอไหม ผมรีบขุดมากเลย
ทุกคนดูเห็ดดิแบบสวยนะ
มันเลยได้ขามันไม่ยาวนะ
แต่ว่ามันมาช้ามันคอมแล้วนะทุกคน
ขอละ
ถ้ามันตูมเนี่ยจะได้ราคาดีกว่านี้แล้วก็อร่อยกว่านี้นะมันจะกรอบมาก
ถือไม่เป็นไรครับได้แค่นี้ไม่เป็นไรนะถือว่าได้เอาคืนลุงแกเนี่ยผมก็สะใจแล้ว ว่าไม่น่ามาทำกับพวกผมแบบนี้นะไม่งั้นผมก็ให้แบบปกติเลยนะ
ใช่ถ้าขอเราเราให้อยู่แล้วนะทุกคนเพราะว่ามันไม่ได้มากมายอะไรนะ
ใช่ใช่ อันนี้คือแบบ โอ้โห น่าโมโหมากเลยแล้วก็เอาหินปาใส่พวกเรา
เอาไม้ปาใส่ผมด้วยนะทุกคนปาแบบ
เนี่ยคนแบบนี้ก็น่าต้องโดนแบบนี้แหละ ไม่น่ามาทำอะไรแบบนี้
โอเคเอาไงกลับแล้วนะ
แต่เห็ดสวยมากเลยนะ
เห็ดสวยเห็ดสวยมาก
ดูดิ สีดอก ดอกใหญ่ๆเลยนะ นี่ผมว่าเดี๋ยวคืนนี้อาจจะหานะ ก็ไข้ผมเนี่ยจะได้หายไปด้วย โอเคเดี๋ยวเราเดินทางกลับดีกว่าเพื่อนว่า
ไป มานานนะ
เห็ดนี้ก็น่าจะต้มมาม่ากินน่าจะอร่อยแล้ว
<laughs> กดละสองดอก ทุกคนแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะต้มมาม่า
จริงๆมีแค่เนี้ยเราไม่อยากไม่ต้องการหรอกนะก็ให้ลุงแกไปได้แต่
ลุงแกมาแบบ
ลุงแกน่าจะนั่งร้องไห้ตรงนั้นหรือเปล่า
ลุงแกมาทำไม่ดีกับพวกผมก่อนเอาง่ายๆพวกผมนี่ ไม่ได้อะไรนะเห็ดเนี่ยมันไม่ได้มากมายนะเล็กเพื่อนระวังทางนี้มีแต่นะ
ไหน
ทางนั้นอะ ไปทางนี้
ไป รีบไปดีกว่า
เดินดีๆทุกคนต้องเดินหมดระวังด้วยเดี๋ยว โดนแตนต่อยนี่มันไม่ใช่เรื่องเล็กนะทุกคน ถ้าแพ้เนี่ยอาจจะต้องมีรถโรงพยาบาลมารับเอาในป่าเลยนะ
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมกับเพื่อนต้นเนี่ยขอตัวเดินทางกลับบ้านก่อนแล้วกัน
โอเค
ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วย
โอเค
ก็วันนี้คือได้เอาคืนคนไม่ดีเนี่ย ก็ มีแอบสะใจหน่อยๆนะ
โอเค
ไปเจอคลิป